เดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีในตอนเช้าๆ อันนี้มิสเตอร์พอลพี่เขยนะครับ ก็ทำการเดินออกกำลังกายทุกเช้า พอดีมาเจอน้องหมาครับ น้องหมาอยู่บ้านข้างๆ มาหยอกล้อกัน สนุกสนานเลยครับ หยอกล้อกันมาทักทายกัน เจอกันทุกวันทุกวันนะครับ ก็เลยมีความคุ้นเคยคุ้นชิน ก็วิ่งตามออกกำลังกายไปเรื่อยๆ นะครับ วิ่งตามกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ วันนี้รู้สึกว่าน้องหมาก็จะเดินตามไปไกลมากๆ ครับ ด้านซ้ายจะเป็นคลองนะครับ เรียกว่าคลองหนองนาแซง บ้านหนองนาแซงนะครับ น้องหมาก็วิ่งตามมิสเตอร์พอลไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ทั้งคนและน้องหมาก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีออกกำลังกายเดินตอนเช้าๆ ทุกวันทุกวัน บรรยากาศดีๆ ที่บ้านชีลอง ถนนบ้านหนองนาแซง ก็จะมีฝายน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้นที่บ้านหนองนาแซง ห้วยหนองนาแซงนะครับ น้ำล้นฝายปีนี้ น้ำเยอะเยอะอยู่ครับ ช่วงเดือนประมาณเดือนตุลาคมนี้ น้ำเยอะอยู่ครับนะ เห็นไหมครับ แต่ว่าไม่เยอะเหมือนปีที่ผ่านมา น้องหมายังวิ่งตามตลอดนะครับ เดินไปประมาณเกือบๆ 3-4 กิโล น้องหมาก็วิ่งตามตลอด แล้วว่าน้องหมาก็จะทำ เรียกว่าน้องหมาจะกลับบ้านไปด้วยนะครับ จะกลับบ้านไปด้วย ไม่ยอมกลับบ้านของตัวเอง จะไปบ้านของมิสเตอร์พอลและพี่เขยนะครับ พี่เขยก็เดินไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ครับ เพื่อสุขภาพที่ดีตอนเช้าๆ หมั่นออกกำลังกายทุกวันทุกวัน เพื่อสุขภาพที่ดีทุกคนทุกท่านก็ ถ้ามีเวลาว่างออกกำลังกายด้วยนะครับ บรรยากาศร่มรื่น อากาศแจ่มใส สองข้างทางก็วิวทิวทัศน์สวยครับ ด้านซ้ายจะเป็นคลองครับ คลองสาธารณะ เป็นคลองบ้านหนองนาแซงครับ ติดๆ กับคลองหนองนาแซง คลองชีลอง ก็เป็นคลองเดียวกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโชคดีมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สวัสดีครับ